กะ ฮึบฮึบฮึบ
บอกตรงนะ นอกจากจะไม่ไว้ใจพวกมึงวันนี้กูยังไม่ไว้ใจพวกเขาอีก
ใช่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 
คือ
ผมมันเล่นลำบากด้วยหรอปะ
เออไม่มันหนักเหมือนกันนะ
นั่นคือวิธีการที่เรียกว่า อนากะ
โอ้นั่นก็ อื
you know
มคุ้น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 
เคยได้ยินไหมครับวิธีการ
ช้าช้าดิช้าช้าดิ
อนากะ
ช้าช้า
โอน้อยออก ทำไมไม่เปลี่ยนมาอันนี้ ไม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้
อ่ะโอน้อยออกกันใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
เออ มึงลองแบบโอน้อยออกแบบคราฟดิ
ฮะ
จะได้ได้ไงอะไรที่มันไม่ได้มันก็เล่นแบบคราฟไป
พอแล้วพอแล้ว
คุณน้อยออก เออไม่ได้เหมือนกันวะ
ไม่ได้ มาใครก่อนใครหลัง
เป็นไรพี่
ฮะ
เป็นไร
อาย
รู้สึกเหมือนตอนกูขึ้นเวทีตอนประมาณอนุบาลสองแล้วกูจำท่าเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มา
มาอ่ะ
The show must go on มา
โอ้น้อยกะ
อ่ะมึงเริ่มก่อน
อ่ะเอาใหม่เริ่ม
มึงเริ่มก่อน
กูออกขาวเหมือนกันสามคน
อ้าวพี่โน่ขาวกูขาวมึงดำ อะไร
มึงกับกู
อะไรวะ
คอนเสิร์ตนี้จบกันจบกันนะลิศ
เฮ้ย
กูออก
ผมบอก
ไหน
หงายกูแบมือหงาย
ไหนเอามาเอามา
แต่ว่าผิวกูดำ มึงกำลังบูลลี่กูลิศ คอยดูนะการคลินิกมึงจะเป็นมีเป็นคลินิกที่คนดำไม่เข้ากูบอกเลย
การกู การกูกูแค่ตาฝาดกูแค่ตาฝาดให้โอกาสกูก่อน
คนเรามันผิดพลาดกันได้
ใช่ขอโทษ
อย่าบูลลี่เขาอีก
ได้ได้พี่
อย่าให้เกิดขึ้นอีก
ไม่ทำแล้วดิไม่ทำแล้วดิไม่ทำแล้ว
นะ ให้หมดแค่นี้
ดิแค่มองตาฝาดไปเมื่อกี้
อย่าได้ยินคำนี้อีกอย่าพูดคำว่าดำให้ผมได้ยินอีก
ได้ครับ ครับ
เข้าใจไหม
ดิจะไม่พูดว่าดำ
ไม่ต้องห่วงกันจะไม่มีคำว่าดำอีกต่อไป
อืม
อ่ะ ต่ออ่ะคุณโดนคุณแพ้ใคร โดน
คุณนี่ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อได้คุณน่าจะชื่อเสี่ยมนะคุณนะ เฮ้ย
ใครจะหยิบ
ไม่เอาคำถามแต่เมื่อวานแล้วนะ
ไม่ต้องห่วง
ทำไมอ่ะคำถามอะไรเมื่อวาน